สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาคือเก่าพี่น้อง กินตำพี่น้องตำหยังเขาเอิ้นว่าตำหอยบ่
ตำป่า
ตำป่าแต่กินอยู่เที่ยงนาเนาะ
แต่บ่คนใส่ตะเกียบบ่เป็น
เด้อพี่น้องมาเด้อเด้อกินน้ำกันเด้อลมลมพี่น้อง บรรยากาศอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาเนาะ ซุ่มแซวกันมื้อนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ3 โมงพี่น้อง ก็ ค่อนข้างที่จะค่ำจะมืดแล้วพี่น้อง มามาพี่น้องกินน้ำกัน ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย สบายดีทุกคนเด้อบ่ว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง
บ่คืออยู่หันแล้วนะ
มันคืออยู่ไส
มันโด
ได้
กินป้าโดดมีครบเบิด
ปลาโถแม่ปุ้งโอ้ยจิตตาขาน่ะเฮ็ดคักกะลี
พาไป
นี่แหละยกขา
ขาแดงแล้ว
นี่ก็คือแม่ปุ้งพี่น้องได้แหละเออคุณเนี่ย
มันสิเฮาบ่ได้ปรุงได
แม่ปุ้ง แม่ปุ้งก็กินหลายกว่าหมู่เลยพี่น้องบ่ไหม้พันได้กินพอตอนนี่
ไม่เขาจะว่า
อิ่มกับยาบ่ได้กินหลาย
บ่มีคนจับกล้องเลยเนาะ
เจ้านั่นแหละบ่ไหมก็
มันสิจับคนกินอยู่นี่เนาะ บ่แม่นก็จับเอง เจ็บแล้วนะ
หายังว่าตั้งกล้องว่า
กระติก
เออกระติกน้ำมาดู
มา
เอาย่อมากระติกตัวบ่ติกเบาได้
เด้อ
เออ ไปเอากระติกใหญ่ๆนะห้อย คือเอาไว้ให้เขาน้ำบ้าน
ไหนกีตาร์นะ
ผมว่าจะเกลือ
เอาว่ามือแรกพอไปงานกับบริเวณเนาะ
ไปน้ำอยู่แล้วก่อนบอก
เดี๋ยวจะได้ปะเอามาพามันน่ะเออเดี๋ยวนี้เห็นแล้วนี่โอ้ย
เมื่อก่อนมันก็บ่มีหมู่เนาะ
ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องหน่อยนึง
เผ็ดนะคนอยากกินงัว
ไป
ไปเฮ็ดงานนำกันบ่
มามาทุกคนมามา มาเด้อมาเด้อ แม่ปุ๊กกินไรเนี่ย
คือบ่สวกในกันเลยเนาะ บอกไอ้ เอาเถอะ เล่นที่หลาย
ไปเบิ่งกระคักหน่อยพี่น้อง
มันบ่ได้มีเลยเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เด้อเด้อ
แซ่บแซ่บ
มากอก
บ่รู้เลย
มีแต่มักเล่นกับห้อยแบบมัน ปุ่นกันน้อยเดียวมากับ
อ่า
นี่เนาะ นั่นน่ะเยอะ
เอา
เยอะแยะ
นี่เป็นยังที่
เอาสูตรนางปรุง
ไป
นางปรุงเป็นเพชรสะบัด
คือเผ็ดเลยวะ
เฮ็ดจังหวะ
คันบ่เผ็ดบ่แซ่บเลยเผ็ดเลยแซ่บ
กินมักเล่น
แซ่บดี
อาจารย์คิ้วงามแหม
จะออกมาดำคือกันได้
ดำคือเรา
แม่คือได้กันคือกันแล้วเนาะ นะ
พอมันแข็งแล้ว
ความระดับ
เอายับกล้องมาทางนี้ก่อนมันจะบ่เหลื่อมแน่ไว้
เดือดด้วย
พอเลย
เพชรพุ่งและเพชร พุ่งเพชร
อันนี้เขาเอิ้นมามักพริกเนาะ ไม่ใหญ่
เอ้า
โอ้ยบ่แม่นสายนั่นเด้
มันเป็นสไตล์ของไหม
พอเอามาต่อ ไม่ดัง
พี่ใช่เกาะ
หันไม่มันไม่หันใครเปลี่ยนนะ
อะไรเสียบไปไหน
ตัวใดวะ
มาแล้วหา
หันมัน
เออกันแล้ว อาณา
หัน
เบี้ย
หันได้วะ หันได้วะเฮ้ย
คานลงมาอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา
หันมาละฮะ หรือหันมาละฮะ
หลดเลย
เพชร หันละฮะหันมาละฮะ
ข้างซ้ายแต่ว่าคานลงมาน่ะ มามาพี่น้องมามามันก็เหลือมาจอด
ดูเนี่ย
จอดก็เหลือ เหลือมทุกคนออกไปมาละข้าวขนาด
กล้องดีกล้องดีนี่
จะปรุงเพชรจอดแบบ
แล้ว
นี่นี่นี่
แบบ
จะกินแต่ใบอันนี้ค่ะแซ่บแบบตับแต่ตับ
ก็นะ
แบบผักอันนั้นเด้เด้
ถึง
โอ้ยเผ็ด
ผักแปะบอกเขาเออผักยังวะ ผักชีไปเรื่อย คนไทย
มามาทุกคนมา
ผักหอมเป๋
หอมเลย
อืม
พากันมาแต่บ้านดงบ่
กินเบิดนะแม่
หมดแล้วมันอยู่อุดมไส้
กระปุ้นกัน จะไป
มันจะอุดมไส้ค่ะ
เผ็ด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 พี่น้องเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เอาเลย
แจงมันเขาหนานะพี่น้อง ลมแห้งๆแต่บ้านอย่างนี้หนึ่งวันนะ
บ่มีคนขับปุ่นบาทนี่
โอ้ยพี่
ว่าอยู่ในนี้นี่
ไป
เอา ส่วนชนะมันก็ได้ไหม
ให้มันแตกบ่
ซักเอาซักทำ
เฮ็ดดู
เอาเห็ดกินไปเลย
กินแล้วก็อิ่ม
อืม
เนี่ย
โอ้ไม่ได้ถ่ายรูปไปเลย
อิ่ม
ครับผม
เนี่ย หาคน
เหลือ3คนพี่น้อง
ไปที่ยาต่อไป
ตอนนี้บ่ไม้กับฮูพาฮูผ้าอยู่ ถ้าต่ำบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเลย
ต้องเพชรเพชร
นี่ยังบ่เผ็ดจ้ะมี เจอหาดเมทูยังเผ็ดกว่านี้
ไว้อะ
มันแซ่บขนาดนั้น
มัน
นัว
ปลาแดกคัก
ทำมาดูเนี่ยเคยกินแล้วมันบาง
แซ่บนี่
แซ่บอีกก็แซ่บ
นี่ก็แซ่บอยู่แต่ยังบ่ถึงฝีมือของเรา
30,000เลยบาง
คนข้างไปหน่อยนึงอยู่
ไม่บอกนะ
10,000ก็ได้ หกละ10,000 65
เบิด
65เอ๊ะ ผม
เอ๊ะ ผมบัน กินได้อยู่ประเทศนี่นะแม่ดีแล้วมั้ง
ต้องสี่รถได้ บริษัท
กินไปกินมาน้ำตาลใช่
ต้องสี่รถได้แซ่บพี่น้อง
เนาะจอนกินไปกินมากกันสิหายย้อน บ่ได้ว่าสิให้แล้ว ก็หาย
ใช่ทางนั้นไห้แล้ว ทางนั้นไห้แล้ว
นะเราเห็นบ่อแล้ว งานชายบอกว่าบ่มีโทรศัพท์ แล้วสิหาทางผ่ามาให้เรื่องนึง เงินกับเงินจันทร์สิฝากฉันมาให้
อุ้ยดอกปวดผัก ใครมาเล่า ผ่านมาก็ได้
ฝากโทรศัพท์กับเงิน
ของได้อยู่แล้วผักของ
แต่บ่ไม้ได้แบบมาให้
คันที่ผักอะมีแต่ว่า เอาที่อยู่คนอยู่ใน
ดาว
นี่นะนี่อยู่ในไทยนี่
เออ
ใน เขมราฐนี่ เอาไว้ให้ผู้เจ้าเขาเจ้าที่ผักไปกรุงเทพเนี่ย เขาเจ้ามาลงมาแหละเขาเจ้าข้ามมา
เนี่ย
ทางนี่แหละทางด่านนี่แหละ สิมีดอกบริษัทเขาหับเด้สิมีอยู่
ง่ายเขาเปลือกให้หอนเงิน
ฮะ
ยาแก้อยู่เอาอยู่เทพเลยคนไทยเรียกงาน
ได้เบิด
เป็นหัวหน้า เอางานมันตัด ผ่าแล้วกินผ่ายังก็หอนเงินเบิด
พอแล้ว
เอาถึงหอนเงิน ไปกินกุ้งนะผ่ากุ้งก็หา
เขาเจ้าหับผ่าอยู่ในบ้านหนองบัวมีอยู่
มันสิเน่ายังก็ใส่อันน้ำแข็งใส่ยังของเครื่องเขา
ในสาขาเขา เพชรเลยพี่น้อง ว่าเรื่องขากผักชิ้นขากับมันก็ใช้เวลาอยู่ได้
เอามีดให้ก่อนนะแป๊บนึง
ฝากไปกรุงเทพมา
เดี๋ยวสิลงไป
ใหญ่หัวเธอไปก่อนจะมาปาด
ยังไง
มีด
ประมาณ2 มื้อนั่นแหละ2 มื้อ 3 มื้อ คันแบบคันด่วนเด้
ฝากด่วนเลย รวมกับเพิ่มตัว เพื่อมันทำกันเน่าอ่ะ ขนาดปลายังก็ปลาทะเลเลยเพื่อแต่ยังว่า
เดี๋ยวว่าใส่อันนั้น
ก็ปลาทูนไม่ตัวใหญ่ๆนะ เน่า
รถเขาติดแอร์
รถน้ำแข็ง
ที่เป็นเน่า ปลายังก็เขาเอิ่น มาส่ง ยังไม่
มา เป็นเพชรพี่น้อง
คือปลาทูนี่มันเป็น แพงยาก ในทะเลเอิ้นปลา
หนาวพี่น้องมันจอดเลยนั่งนกอยู่นี่บ่หนาว คืนนี้บ่ได้คืน
คืนเปลี่ยนละบ่
วานนี่บ่ได้ไปคืนนี้บ่ได้ไปอัน บ่มื้อวานนี่บ่ได้ไปนะบ่ได้ไปเดือน3เขา
ว่านคือบ่ไปน่ะ
ไปไหน
เดี๋ยวถาม
ลงให้นะ วันของโรงพยาบาล
เดือน3มันดง
กินอยู่เบิดคืน
เงินจะนะ อะไรอะ
เพราะว่า
ไป ไปพี่น้อง
ใครไปกิน
เฮ็ดเช้าแล้วชิตา
เมียนั่งเดียว
เช้าเลย
จากวัคซีนเข็มสอง
มาแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่ไม่กะกิน เช้าก่อนนะพี่น้องเดี๋ยว กินข้าวปุ้นแล้วกะ ต่อกินบักโม่พี่น้อง หัวเผ็ดแห้ง
กินมันกินในเฮือน
จากกินเผ็ดๆแล้วก็ต้องไปกินของหวานนะพี่น้องบัดนี้เนาะ
ในห้อง กินเฮือนเขากินไปกินซ่อง
เดี๋ยววันนี้ผ่านโม่มาสู่กินพี่น้องเดี๋ยว
มานอนอาดลาด
มาสู่กินก่อนพี่น้อง มาพี่น้อง กินหมักโม่บัดนี้พี่น้องหลังจากที่กิน ข้าวปุ้นแล้วโอ้ข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นแล้ววะเนาะ
เออตับตับตับ
ตำข้าวปุ้นกับหยังของ ตำป้า
อืม
ตำป้าอีก
มันเหมือนแสงว่ะ
โอ้ลมก็ลมแห้งๆพี่น้องเอ้ยกล้องก็ติ่งอยู่ ลมมันแห้งเนาะ แม่ปุ้งกำลังปาดอยู่พี่น้องแม่ปุ้งแม่ปุ้ง เพิ่นกำลังสิคลอดลูก อีกบ่เกินอีกเดือนหนึงก็คลอดแล้ว
ชื่อของออกมาได้เหรอจ๊ะ
ผู้ใดอยากเบิ่งก็คอมเมนต์มาเนาะ
มารีวิว
สิมาถ่ายให้เบิ่งลูกเพิ่นสิน่าฮักส่ำใด
กินกินกิน
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ่ฮู้ยังบ่ฮู้คือกัน
ฮะ
วันนี้
บ่ได้เช็คบ่
บ่ได้เช็คร่างกาย บ่ได้เช็ค
แซ่บดีพี่น้องไม่ลมก็แห้งๆ ปาดตอนบักใหญ่เลย
ง่ายมีแต่ผู้ใหญ่เดียวว่ะ
อ่าอ่าอ่า อืม
กินเลย
เอานมมาเห็ดคือก็เจ้าเห็ดเด้ แม่นไปกับพี่เนื้อกับผ้าทัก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 กันเด้
นี่อาหารงัวตัวนี้
อืม เห็ดแบบนั้นเป็นตาสีแซ่บเนาะ
เอามาพี่น้องมา
กินกินกิน
อืม
แบบนั้นเลย
อืม หวานดีพี่น้องหวานดี มังโม่ปลอดสารพิษเนาะปลูกเองเนี่ย
ได้
ต้องซี่ต้องซี่ต้องซี่เพราะว่าเพิ่นปลูกเองแม่นบ่ บ่ใส่ยาเด้
ก็ ใส่แล้วเป็นมือละค่ะ
มีรดน้ำบ่ เอ้า
ลายซิวกับบินเต็มหนา เพชรลายซิว ใช่ป่ะ นั่งหมดแล้วป่ะ
เนี่ย เบิ่งในกล้องข่อยมันชัด
ตลาด ต้ม
ได้8 เดือน 7 เดือน
แต่
8 เดือน เดือนที่เก้าก็ออกแล้วคนหน่อย
บากเลย
มันแตก
กล่องแตกอะมันจะงาม
เพราะว่ามันอะไรเด้ มันอยากย้อนแสง มามาเด้อมาเด้ออย่าว่าบ่เอิ้นเด้อนะพี่น้อง มื้ออื่นไปเฮ็ดงาน ไปตอนเช้าหรือตอนแลง
เที่ยง
ขึ้นรถตอนเที่ยงก็ประมาณอยู่เกือบแจ้งพู้นแหล้วฮอด
อืม เที่ยงกันเนาะเดี๋ยว
จากบ้านเราก็ขึ้นไปเวียงก็ไปหลายลักเติบเลย
อืม
หลายกิโลเติบ เกือบขอนแจ้งพู้นแหล้ว
นอนคารถ
นอนเขาหวังทางนอนทั้งพื้นทางเนาะทั้งพื้นรถ
แต่มันขับนอนเพื่อนแล้วเนาะนอนไปแล้ว
ได้เก็บ200ได้อยู่ ได้
นั่นโอ้ย จักน้อยๆจำได้เฮ็ดได้เนาะน่ะ
อืม สาวเพชรเด้
ค่ารถเท่าใดแหละรู้จักอยู่ค่ารถ100,000
จะใช้ไฟมันเนาะ
มามามา
120,000
มา
ประมาณค่ารถก็120,000พู้นแหล้ว
พนาแล้วว่า80,000ก็ได้คนหนึ่งครับ
ว่ามันเงินค่ารถยังฟ้องหัวหน้าไปเฮ็ดงานอยู่
ก็มีเยอะแท้ๆไม่ใช่
มาแต่ไสน่ะ บ่จิตา มาแต่ไส
มาหาคุย
ครับ
มาแต่หากล้วยเด้อมาฟังมัน
ว้าย
คอยเห็นเรื่องที่ว่าเจ้าฟัง
ทักเด้อ
เห็น เป็นตัวอย่างของเจ้า
บุญ น้ำขอบคุณ
กิน
มาเลี้ยงก็ไม่ได้กิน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 
ที่มันแซ่บเนาะ
เพื่อมาสิบอกว่ามาจะเถื่อนก็
ที่นั่นกับพูด
อันนั้นมาเข้ากับเปลือก
ที่ว่าขึ้นมาดอก ได้ขึ้นมาครับ
ขึ้นมันเนี่ย
หวานเนาะ หวานแล้ววะ
เดี๋ยว
จักโลแล้ว
เอามาเนาะถ้าถอดทำประมาณเขาดึงนางทองก็มันคือบอกออก
58
ฮะ
ว่ะ
58
ว่า
เออไปบัดนี้ 60แท้ๆ
มันไม่ออก บัตรทำมากับจักมาแต่แถวปี
60แท้ๆมาบ่
บ่แล้ว มันมาแล้ว
บ่แม่นพันบ่
พันประมาณซื่อๆว่ะ
มันคือพันเดียว
หึ
คือพันหมดคือผ้าเหลือง ตื่นมาแบบขี้ล้วน
ดูน่ะพี่น้องเอ้ย
มีแต่ห่วงมาลุดบ่ แกงค้ากับบ่จังไส
ยังวันต่อกัน
ยังมาต่อ อะไรนุ่งต่อ
อืมแซ่บดีนะ อืม ตัวนี้คือบ่หวานจ้ะ
ยังก็อิ่ม
คนละหมากนะเฮีย
เอากับคนละมัก หมดซองมา
ตัวหนึ่งหวานตัวหนึ่งบ่หวาน
คนกันบอก
บางหน่อยจะบ่หวานหน่อยๆอ่ะมาทำกับปั่นนะ
ได้ขายจักหน่วย
เดี๋ยวเงินจักร้อยแล้ว
ไปที่คุณหนึ่ง มันประมาณ200
ได้ที่ขึ้นแล้วบ่
ไปนะ
ไปนั่นแล้ว
เอากันได้เลย เอากันได้
ได้แล้ว
3 บาท
19 บาทอะไรคือกิน ทำไมคือกิน
มาแวะดูเห็นกับเบิดไลน์เนาะ
มาแหวกขโมยขโมย
ข่าวจังรับไปให้กับข่าว
ปักทอง
ครับเอาแบบ
อืม
น่า
คือหู
ใช่เหรอ
โอ้ยภาพประกอบมันถึงโมก่อน
คือผ่านมาคือมาบ่ มา มันยังบ่มาของว่างยังบ่มา
เป็นอะ
ว่างคือบ่มา
สาวมา
ว่างในห้ายังเคยเราหวยอ่ะ
หามาก่อน
หามันยัง
หามันเมื่อแม่มันเมื่อ ห้องวากวากกับมันเสียงตอบหัก
เราอยู่ใจ
โอ้แรงเพียง
มาห้าคนหัวพี่
มากับไผมันไปกันหนึ่งกับไผ
แม่ เขาเป็นไงคะมันแดง
มื้อนี้วันนี้
วันนี้
อิ่มหมดแล้วพี่น้อง
เขาพูด
นะสิเอามาให้
น่าเนี่ยบ่
เรื่องเดียวนึงนี่ไหนกันไปนะ
ตำกับปุ้นกับข้าวยาตำลังกินมะม่วงกับข้าวยาตำลัง
เนื้อข่อยก็อยาก เอาละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็
โอ้จะมาแทนนะ
บ่ไม้กันอีก จบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้อง ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ไม้ก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้อง การงานก็ขอให้ราบรื่นเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะพี่น้องขอขอบใจสบายดี